สวนมามีกะ อยู่สวนนั่นกะ เออเปิ้นบ่ได้ยินหยังอ่ะ
เนี่ยเป็นจะให้เนี่ยไหม
เป็นจังสีไปเป็นป้องไปอย่าง
ไปกินกะโหลก
โอ้โอ้โอ้เอาน้ำแฮมบี้อ๋อเดี๋ยวอย่าเอาน้ำแฮมบี้
เหียหันเป็นห้อยอย่างแม่ปากแดงๆนะ
ไหน โอ้ โอ้หมด